วิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันนะครับ ตั้งสติเสร็จบิดแขน แล้วกระชากให้แรงที่สุดครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักวิธีการเอาตัวรอดนะครับ จากสถานการณ์คับขันนะครับ ต้องอธิบายให้ฟังก่อนครับว่าการเอาตัวรอดกับการป้องกันตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ การเอาตัวรอดเนี่ยจะเป็นการเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็หนีจากสถานการณ์คับขันนะครับ สถานการณ์คับขันแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับที่ต้องมีคือสติครับ สติสำคัญที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าเราจะเรียนท่าป้องกันตัว martial art มากๆขนาดไหนเนี่ย แต่ถ้าขาดสติเนี่ยรับรองว่าไม่รอดแน่นอนครับ วันนี้เรามีน้องสองคนนะครับที่จะมาสาธิตวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันนะครับ มีน้องบอสครับ แล้วก็น้องแก้มครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ท่าแรกกันเลยครับ สถานการณ์แรกนะครับ เราจะสมมุติว่าผู้ร้ายเนี่ยมาจับแขนไว้อ่าพอโดนจับแขนแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีนะครับ สติครับ อย่าลืมนะครับ สติสำคัญที่สุด ให้ตั้งสติครับ ตั้งสติเสร็จปุ๊บลองบิดแขนนิดนึงอ่าตั้งสติเสร็จบิดแขน แล้วกระชากให้แรงที่สุดครับ เห็นไหมไม่เชื่อลองจับใหม่อีกครั้งครับ ทีนี้ไม่ต้องบิดนะ ปล่อยไว้เหมือนเดิมไม่ต้องบิด แล้วกระชากให้หลุด ให้แรงที่สุดเลยในชีวิต เห็นไหมครับ ไม่หลุด แต่ถ้าเรามีสติครับ บิดแขนนิดเดียวฮะกระชากแรงๆที่สุดในชีวิตทีเดียวครับเรียบร้อยเห็นไหมง่ายนิดเดียว อาจมือเดียวอาจจะไม่ชัดฮะลองสองมือลองเอากล้องเข้าไปใกล้ครับสองมือ พอโดนจับแบบนี้ปุ๊บสติครับ พอได้สติปุ๊บบิดแขนฮะแล้วก็กระชากให้แรงที่สุดในชีวิต เห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวอ่ะลองจับใหม่ ทีนี้ลองไม่บิดเลย แล้วก็กระชากให้แรงที่สุดยังไงก็ได้ให้หลุดเอาลองดูเห็นไหมฮะไม่หลุดนะยังไงก็ไม่หลุด แต่ถ้าบิดนิดนึงแค่ตั้งสติแล้วบิดนิดเดียวฮะแล้วก็กระชากให้แรงที่สุด เห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวลองให้น้องสองคนเนี่ยลองสาธิตให้เราเห็นกันชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ ไปดูเลยครับ ท่าต่อไปครับท่าที่สองครับเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งการเอาตัวรอดอีกแบบหนึ่งถ้าหากเราโดนบีบคอครับบางทีผู้ร้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้แค่เข้ามาจับแขนแต่ว่า อาจจะต้องการที่จะชิงทรัพย์ด้วยเนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้เราเนี่ยสลบใช่ไหมครับซึ่งการทำให้สลบเนี่ยก็คือการบีบคอนั่นเองถ้าเกิดเราโดนบีบคอเนี่ยเราจะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไงครับไปดูกันครับเวลาโดนบีบคอแบบนี้ครับถ้าเกิดเรา ขาดสติครับอย่างที่บอกถ้าอันดับแรกเราไม่มีสติเนี่ยเราจะเสียแรงเปล่าๆเลยครับแล้วก็จะเสร็จผู้ร้ายแน่นอนอ่ะสมมุติน้องแก้มขาดสติตอนนี้ครับจับแขนยังไงจับแขนผู้ร้ายแล้วพยายามดิ้นเหนื่อยเปล่าแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนครับ แต่หากมีสติอันดับแรกมีสติแล้วใช่ไหมครับมีสติปุ๊บน้องแก้มยกแขนครับให้กว้างที่สุดนะเห็นไหมครับกวาดแขนให้ให้กว้างที่สุดแล้วก็ตบลงมา ปึ๊บ เป็นไง ง่ายนิดเดียวฮะลองอีกครั้งหนึ่ง น้องแก้มตอนนี้ขาดสติครับดิ้นยังไงก็ไม่หลุดแต่หลังจากได้สติปุ๊บ กวาดแขนให้กว้างที่สุดครับตบลงมา อ่าเห็นไหมฮะเพราะอะไรครับอ่าน้องแก้มน้องบอลลองบีบคอน้องแก้มเพราะว่าการกดการกดแรงที่ แขนด้านเนี้ยครับมันจะมันไม่สามารถที่จะฝืนได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามันผิดธรรมชาติมนุษย์เอาง่ายๆมันผิดธรรมชาติมนุษย์อ่ะลองกวาดแขนปุ๊บหลังช้าๆอ่ะค่อยๆลงมา เห็นไหมฮะ มันผิดธรรมชาติมนุษย์ปุ๊บทำให้แขนมันหลุดอย่างหลุดง่ายมากๆทีนี้พอหลังจากที่ ตั้งสติแล้วก็หลุดจาก สถานการณ์แบบนี้ได้แล้วเนี่ย อันดับต่อมาที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับไม่ใช่ต่อสู้ต่อนะฮะไม่ใช่ไทยไฟท์นะฮะต้องวิ่งฮะ อันดับต่อมาคือต้องวิ่งครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะหลุดจากการบีบคอหรือว่าอะไรก็ตามแต่ฮะอันดับต่อมาที่สำคัญแล้วต้องวิ่งฮะวิ่งไปหาความช่วยเหลือครับเพราะว่าการการเอาตัวรอดเนี่ยไม่ใช่การปะทะนะครับเราต้องเอ่อตั้งสติแล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับถ้าคลิปของเรานะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมลองเอาไปทำที่บ้านดูครับให้พี่ชายน้องสาวเพื่อนใครก็ได้นะครับลองทำท่าแต่ทำเบาๆนะครับอย่าเอาไปเล่นกันจริงจังนะครับเพราะว่าอันตรายมากๆนะครับบางท่าเนี่ยอาจจะทำให้แขนหักกันได้เลยต้องระวังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย